ผมชื่อว่าแบรี่อันวา และผมคือชายที่เร็วที่สุดในโลก ฉลาดและเท่ ผมคือ The Flash เฮ้ยที่สำคัญไปกว่านั้นผมหน้าตาหล่อเอาเฮ้ยเฮ้ย เอาแค่เสียงพากย์ก็พอไม่ต้องเอาหน้ากูโอเค ง่ายไอ้พวกเด็กโปกฮะผม The Flash ผมก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนคนอื่นนั่นแหละ เพียงแต่ผมวิ่งเร็ว ยายสปีดยังไม่สู้ผม ผมแข็งแกร่ง และผมโคตรจะเท่
โอเด้เพื่อนเอ่ย
เวลาว่างจากการปราบเหล่าวายร้าย คุณทำอะไรครับ
ไม่
แน่ใจนะ เร็วอีก เร็วอีกค่ะ ฉันอยากเห็นพวกหล่อนโยกขมิบตูดตามแฟดดีมะ แกเป็นใช่ไหมแบรี่ เออขอโทษครับ
ฮะ
นายเป็นฮีโร่เนี่ย เอ่อ คนที่วิ่งเร็ว เอ่อ ชื่ออะไรวะ
The Flash
อ๋อ ใช่ The Flash ช่างแม่งนายเป็นเพื่อนกับแบทแมนใช่ไหม
เออ ฉันเป็นเพื่อนกับมัน
เจ๋งโคตรเลย ฉันน่ะแฟนตัวยงเขาเลยนะ
นี่แม่งเฮ้ยแบทแมนเนี่ยนะ มันไม่ได้มีพลังอะไรเลย มันแค่รวยเท่านั้นแหละ เห็นไหมผมวิ่งไปอเมริกามา ผมวิ่งไปดูเรือดำน้ำที่เขาจะซื้อเข้ามา ผมไปมาทั่วแล้วครับ แม้แต่ตำรวจยังรู้จักแบรี่อันวา
นี่แกวิ่งเกินความเร็ว รู้ตัวบ้างหรือเปล่าฮะ ฉันจะต้องเขียนใบสั่งของแก
อะไร
ไม่ต้องมาเล่นเสียง
คุณจะทำแบบนี้กับฮีโร่ไม่ได้นะ
ฉันไม่สนจะเขียนใบสั่งแกชื่ออะไร
The Flash
อะไรนะ The Flash ชื่อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
The Flash ไง ฮีโร่ความเร็วแสง
นี่การ์ตูนหรือเปล่า
<laughs> ขำ The Flash
คุณมีแฟนหรือเปล่า The Flash
ไม่อะผมว่าวตลอด
ทำไมเลยครับ คุณไม่ชอบผู้หญิงเหรอ
ผมไม่อยากเป็นพี่น้องอะ
เป็นพ่อไหมครับ
แม่งกวนตีน ผมจีบใครไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นอะไร ผมว่าผมก็หน้าตาดีนะ
เอ่อขอโทษนะคะ
อะ
ไม่ทราบว่ากี่โมงแล้วคะ
โอ้โหแม่งนมเบลเลอร์สเปค
นี่ อะไรคะเนี่ย
นี่ไอ้ป้อมผมยกให้คุณ
อะไรเนี่ย
แต่งงานกับผมนะครับ
กูแค่ถามเฉยๆว่ากี่โมงแล้วมึงบ้าปะเนี่ย เสียเวลากับแกใช่ไหม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่มีใครชอบผมอีเวนมีบางเรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับผมผมเป็นนักแสดงเดี่ยวด้วยนะเห็นแบบนี้ผมเดี่ยวไมโครโฟนได้นะครับคุณไปดูผมได้ย่อวันนี้พักพวกวันนี้จะมาเดี่ยวไมโครโฟนก่อนอื่นขอเสียงตบมือต้อนรับให้ผมหน่อยได้ไหมเออไม่มีเลยเหรอ <coughs> ต่อไปจะเป็นมุกที่ผมใช้หากินเลยนะรับรองได้เลยว่าหาขี้แตกขี้แตนคือว่าวันก่อนครับผมเข้าห้องน้ำและขำไม่หยุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมขำขันครับเออเงียบกิบ <coughs> นั่นมาแค่มุกเรียกน้ำย่อยนะอืมคือว่าวันก่อนน่ะเออผมไปทำของแบทแมนมา
เฮ้ยแบทแมน
เขาอยู่กับเอ่อวันเดอร์วูแมน
ใช่ Wonder Woman
ซูเปอร์แมน
เฮ้ยซูเปอร์แมนก็มา
เอาละถึงคิวกูละเตรียมกรี๊ดได้เลย The Flash เป็นไงเสียงกรี๊ดไม่มีสักเสียงเลยเหรอ
แกมันห่วย ให้เสียงภาษาไทยโดย เจ ซี บี Studio